Salmon Podcast มันสดอร่อย
ร่วมสร้างสรรค์โดย ภาพดี ทวีสุข
นี่คือ Podcast เจาะลึกเรื่องราวของโรคภัย
ที่ใครๆก็อาจไม่เคยรู้กับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใคร่รู้
สวัสดีครับ พบกับรายการโรคภัยใคร่รู้นะครับ กับผมเอกพรศรีสุขทวีรัตน์และเช่นเคยครับ พบกับพี่หมอเล็กนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ กิติพงศ์สุนทราภา อาจารย์ภาควิชาเภสัชวิทยาคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ สวัสดีครับพี่หมอเล็กครับ
สวัสดีครับคุณเอกและสวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ
ครับผมใน อี พี นี้ครับเราจะไม่ได้มาคุยเรื่องโรคนะ แต่เราจะมาคุยพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดโรคได้อีกว่ากันว่าเป็นร้อยเป็นพันชนิดเลยนะครับ ก็คือการสูบบุหรี่นั่นเอง เรื่องของการสูบบุหรี่เนี่ยก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะ แล้วก็ได้ยินเรื่องผลร้ายรณรงค์กันมาเป็นสิบเป็นร้อยปีแล้ว
อืม
แต่ว่าก็ไม่ค่อยฟัง
ครับ
ยกตัวอย่างผมเป็นต้น ผมก็เคยสูบบุหรี่
<chuckles>
แต่พอจากเหตุการณ์หลายๆอย่างก็เลยทำให้เลิก
อืม
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันแบบลงลึกเลยเกี่ยวกับบุหรี่
อืม ครับ
นะฮะ ผมเห็นข้อมูลที่พี่หมอเล็กส่งมาแล้วเราได้พูดคุยกันก่อนเข้ารายการเนี่ย ก็มีเรื่องหนึ่งที่ผมก็ค่อนข้างแปลกใจนะว่า เออ มัน มันเป็นขนาดนี้ด้วยอย่างเลยหรือ คือบุหรี่เนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะรู้สึกแบบเดียวกันก็คือ เป็นใบยาสูบ
ครับ
อ่ะ ปลูกกันตามไร่ยาสูบอะไรก็ว่ากันไปแล้วรู้ว่าต้องเอาไปตากแห้ง
อืม
เอาไปอบให้มันแห้ง
อืม
หลังจากนั้นผ่านกระบวนการมวนลำ
อืม
มวน ห่อ ติดก้นกอง จบ
อืม จบ
เราคิดว่ามันมีแค่นี้
ครับ
เพราะว่ามันก็คือใบยาสูบ
อืม
นะฮะ นี่คือสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนสูบบุหรี่และหลายๆคนรับรู้มา
ครับ
จริงๆแล้วมันมีอะไรมากกว่านี้ใช่ไหมพี่หมอเล็ก
ใช่ครับ มันมีข้อมูลหลายๆ
ครับ
อย่างที่ทางองค์การอาหารและยาสหรัฐก็เปิดเผยมานะครับว่า
อืม ครับ
บุหรี่มวนหนึ่งมันประกอบด้วยอะไรหลายอย่างเยอะมาก
ครับ
ที่ก่ออันตรายกับร่างกายนะครับ
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกัน
ครับผมนะฮะ
อืม
อ่ะ เรามาเริ่มที่เรื่องของใบยาสูบกันก่อนนะฮะเอาตัวใบ
ครับ
จริงๆใบมันคืออะไรฮะ ค่อยๆมาแกะกันทีละ
อืม
ทีละส่วนของ ของมวลบุหรี่กันเลย
ครับ จริงๆใบยาสูบเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ายาสูบหมายถึงต้นยาสูบเนี่ยมันเป็น
ครับ
อ่า ตระกูลเดียวกันกับพวกมะเขือเทศนะครับ
นั่นเหรอฮะ
เออ ใช่ครับ
เราสูบใบมะเขือเทศอยู่ฮะ
<chuckles> แต่ว่าเป็นญาติห่างๆกันนะนะครับ
<laughs> อ๋อต้นตระกูลเดียวกัน
ใช่ครับ แล้วใบยาสูบมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะสามารถมีนิโคตินในตัว ถามว่านิโคตินมีไปเพื่ออะไรครับ จริงๆมันเป็นวิวัฒนาการของพืชในตระกูลนี้แหละ นิโคตินเนี่ยจะสามารถต้านพวกแมลงได้นะครับ
อ๋อ
มันป้องกันตัวเองอ่ะ ไม่ให้แมลงมากัดกินใช่ไหมครับ แมลงตัวเล็กๆก็จะตายได้นะถ้าโดนไอสารนิโคตินเข้าไป
ก็คือ อ๋อเหมือนกับเป็นพิษอ่อนๆไม่ให้อะไรมา
ใช่ครับ
ร่างกายมันไว้ปกป้องตัวเอง
ใช้ปกป้องตัวเอง ใช่ครับมันเลยสร้างสารนิโคติน
อ๋อ
อ่า ไว้กับใบนะแมลงกัดกิน
ครับ
แมลงเล็ก ๆ ก็ตาย
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนสมัยก่อนโบราณก็ใช้ใบยาสูบเหล่าเนี้ยมาทำเป็น อาจจะต้มแล้วฉีดเป็นยาฆ่าแมลง
ครับ
นะครับ เออ นี่ก็ใช้กันนะครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้น เออ เมื่อกี้ผมบอกตระกูลเดียวกับมะเขือเทศใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมะเขือเทศจริง
ใช่ครับ
ๆ อะเขาพบว่าก็มีนิโคตินนะ แต่น้อยมาก ๆ จนแทบไม่เกิดผลเสียกับร่างกาย ไม่ต้องกลัวกินได้นะครับ นะ แต่ว่าก็พบเหมือนกัน
อืม ครับ
อืม
โอ้โฮ ก็แปลว่านะ จริง ๆ แล้วมันเกิดตามธรรมชาติ แต่มนุษย์เราอุตริไปสกัด มัน มาอยู่ในบุหรี่อะนะครับเอาเรามาพูดถึงประวัติศาสตร์กันหน่อยดีกว่า
อืม ครับ
เรื่องของบุหรี่นะก่อนที่เราจะไปค่อยลงลึกกันในส่วนของพิษภัยของมันเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างใครอาจจะเคยเห็นนะ พวกปา ตามโปสเตอร์ต่าง ๆ พวกโปสเตอร์เก่า ๆ คนเล่นของ antique
อืม
หรือว่าไปตามร้านอาหาร ร้านกาแฟที่เขาจะมีโปสเตอร์เก่า ๆ เนี่ย เออ บางทีเราจะเห็นว่าโฆษณาบุหรี่สมัยก่อนเนี่ย เหมือนกับ เหมือนเขาพยายามที่จะโฆษณาว่าสูบแล้วดี
ครับ
สูบแล้วจิตใจร่าเริง สูบแล้วดีต่อระบบทางเดินหายใจ
อืม
นะครับ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ขอเริ่มตั้งแต่ต้นเลยว่า เออ แล้วมันที่มงที่มามันเนี่ย
อืม
มันเป็นยังไงครับ?
อืม มีคนพยายามสืบหาประวัติศาสตร์ว่า
ครับ
ไอ้ตัวบุหรี่เนี่ยกระจายไปทั่วโลกได้ยังไงนะครับต้องย้อนไปตั้งแต่ประมาณน่าจะ
ครับ
ห้าหกร้อย ปีที่แล้วเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่สมัย คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส รู้จักใช่ไหมครับคนที่
ครับ
อ่า เดินเรือไปแล้วก็ไปที่ทวีปอเมริกานะครับ ซึ่งตอนนั้น คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส ไปน่าจะเป็นประเทศอเมริกาใต้ประเทศหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ไป ไปพบชนเผ่าในตรงนั้นแหละนะครับ แล้วคนพื้นเมืองก็มอบใบยาสูบให้กับเขาเป็นของที่ระลึกนะครับ
อืม อืม
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยใบยาสูบเหล่านี้ก็เลยกระจายไปทั่วยุโรปนะครับ
อืม
แล้วเขาไปทำอะไรก็พบว่าคนพื้นเมืองก็เอาไปสูบเพื่อพิธีกรรมอะไรของเขานั่นแหละนะครับ แล้วเขาก็เชื่อว่าเป็นยารักษาด้วย
อืม
แล้ว
อืม
ผลเชื่อเนี่ยก็เลยกระจายไปทั่วยุโรป
อ๋อ เป็นพิธีกรรม
คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีด้วย
มาจากพิธีกรรมก่อน แล้วพอมอบเป็นของขวัญ
ใช่
เราก็เห็น เฮ้ย คนให้ของขวัญเรามันต้องเป็นสิ่งดีสิ
ตอนแรกเป็นสิ่งที่ดีที่เขาเชื่อกันนะครับก็เลยสูบทั่วยุโรปเลยนะครับ
ครับ
เอามาเผาแล้วก็มาสูบ
อืม คือถึงขั้นมีโฆษณาเลยใช่ไหมพี่หมอเล็ก
อืม ครับ
โฆษณาว่าบุหรี่เนี่ยเป็นสิ่งดี
อืม ในสมัยอดีตเลยนะครับเขาเชื่อกันอย่างนั้น <chuckles>
ในอดีตนะย้ำ นะ เนี่ยผมไปดูนะ พวกใบแปะปิดโฆษณาบุหรี่ในอดีตเนี่ยเดี๋ยวให้ทีมงานเราขึ้นด้วย
อืม
เดี๋ยวส่งต่อไปให้ เป็นรูปคนท้องครับ
อืม
คนท้องสูบบุหรี่ แล้วก็มีใบโปรยโฆษณาว่า The Smooth Taste Expectant Mothers Crave
<chuckles>
โอ้โฮ มันแบบ รสชาตินุ่มนวลเนาะ
อืมคนท้องสูบบุหรี่นี่โอ้โฮ
เออ
ถ่ายอย่างงี้ คนปัจจุบันเห็นจะตกใจนะครับ <chuckles>
โอ้โฮ ถ้ามีทำขึ้นมานี่ช็อกตายอะ นะครับ
<chuckles>
แล้วก็ยังมีอีกเยอะนะพี่หมออยากโต้
อืม
ยกตัวอย่างอะไรอีกสักอันไหม?
เออ มันมีโปสเตอร์ที่น่าตกใจคือหมอเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์เองนะครับ
ครับ <laughs>
<laughs> เป็นแพทย์พยาบาลเนี่ยมาพรีเซนเตอร์เอง แล้ว
ครับ
บอกว่าหมอส่วนใหญ่ ก็มียี่ห้อหนึ่งก็บอกว่า หมอส่วนใหญ่เลือกยี่ห้อนี้เหนือยี่ห้ออื่น อย่างเงี้ย แล้วก็เป็นรูปหมอนั่งเท่
อืม
ๆ แล้วสูบบุหรี่ <chuckles>
โอ้โฮคืออย่างเงี้ย พอเราดูเราก็รู้สึกว่าหมอเลือกยี่ห้อนี้แสดงว่า
เออ
เฮ้ย ยี่ห้อนี้มันสุขภาพดี
อืมใช่เพราะหมอเป็นตัวแทนสุขภาพใช่ไหม <chuckles>
ถูกไหม เพราะหมอเป็นตัวแทนสุขภาพ เป็นรูป เนี่ย เป็นรูปเด็กทารกก็มีนะ
อืม
คือ โอ้โฮ นะ แต่ก่อนเขาก็แสดงว่าเขาเชื่อจริง ๆ ไม่ใช่เกิดจาก
ใช่
เกิดจากแบบ ความ ความต้องการจะโกหกหรอก มันน่าจะเป็นความเชื่อจริง
อืม
ๆ ที่คิดกันมาตั้งแต่ต้น
ใช่ครับ
อืม
แล้วตอนนั้นที่บอกว่าเขาเชื่อกันว่าดีเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีใครรู้นะครับว่ามีผลเสียนะครับ
อืม
อ่า เขาสืบค้นว่าบริษัทบุหรี่พวกเนี้ยเขาก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันมีผลเสีย แต่ก็ไม่เปิดเผยนะครับ
อา เหรอ
พยายามก็มีล็อบบี้มีอะไรหลายอย่างนะ
อ๋อ
จนก็ฝ่ายการเมืองก็เอื้ออีกนะครับทำให้กว่าที่ภัยของบุหรี่จะทราบเป็นทั่ว
ครับ
ๆ ไปเนี่ย โอ้โฮ หลายสิบปีเลย
อืม
ตั้งแต่ถ้าอเมริกาก็ยุค หกสิบ เลยนะครับถึงจะรู้ว่าบุหรี่มันเป็นภัยร้าย
ครับ โอ้โฮยกตัวอย่างเช่นนะ
อืม
ใครดูหนังเรื่อง King's Speech
อืม
นะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าเป็น เป็น King พระองค์ไหนนะ ที่มีปัญหาเรื่องติดอ่าง ก็พยายามที่จะรักษาโรคนี้เนี่ยนะว่า
อืม
เอ๊ะ จะทำยังไงดี แล้วปรากฏว่ามีคนหนึ่งเนี่ยทูลถวายการรักษาโดยการให้สูบบุหรี่
อืม
บอกว่าเนี่ยมันจะทำให้คล่องคอ
หายติดอ่าง <chuckles>
จะทำให้หายติดอ่าง การหายใจเนี่ยจะคล่อง เพราะติดอ่างมันก็เกี่ยวกับเรื่อง เรื่องกระบังลม เรื่องเกี่ยวกับอะไรด้วยเนี่ย
อืม
เขาก็มองว่าเนี่ยสูบแล้วหาย แต่สรุปในหนังนะก็ไม่หายอยู่ดี
อืม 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 เชื่อกันผิด ๆ อย่างงั้นแหละ
ใช่ครับ มันก็เป็นความความเชื่อแบบนี้มา
อืม อืม
อ่ะ เนี่ย นี่ อันนี้คือลากยาวกันมาตั้งแต่อดีตนะครับ
อืม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะทราบดีแล้วว่ามันเป็นพิษภัยต่อร่างกาย
ครับ
แต่ก็เรื่องนายทุนใช่ไหม
อืม แต่ความจริงก็ต้องคือความจริงนะครับสุดท้ายความจริงคือมันก่อโรคร้าย
นะ ครับ
อย่างเช่นโรคมะเร็งปอด
ครับ
เขาพบว่าสถิติโรคมะเร็งปอด คนไข้เป็นมากขึ้นอย่างผิดสังเกต ตั้งแต่ยุคหลังสงครามโลกขึ้นมานะครับ
ครับ อืม
ตรงนี้เลยมีคนพยายามวิจัยว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับยาสูบนะครับ ก็สืบ อ่า พยายามหาต้นตอมันเกิดจากอะไร สุดท้ายทำวิจัยแล้วพิสูจน์ได้ว่า
อืม
มันเป็นจากเนี่ยบุหรี่นี่แหละนะครับ
ครับ
จนทาง ทางการของทั่วๆโลกก็พยายามที่จะ อ่า ประกาศถึงความอันตรายอันนี้นะครับ แล้วออกกฎหมายควบคุมต่างๆนะครับ
ครับ
จริงๆคุณเอกฟังแล้วตกใจนะครับ มีประเทศประเทศหนึ่งที่ทำก่อนใครเลยนะครับ
อืม
เอ่อ น่าจะเป็นประเทศแรกๆเลยแหละ ที่พยายามจะออกกฎหมายต้านบุหรี่นะครับ อย่างเป็นทางการ ช่วงสงครามโลกเลยนะครับ
อืม
ให้เดาว่าเป็นประเทศไหนครับ
โอ้โฮ ปกติสงครามโลกเนี่ย บางทีเขาแจกจ่ายบุหรี่ให้บรรดาทหารด้วยนะเพื่อเอาไว้สูบในกองทัพ
เออใช่
บางทีมาเป็นลัง ผมเคยเห็นภาพข่าวอะนะ
ครับ
โอ้โฮ ประเทศที่ริเริ่มเหรอ ผมว่าต้องเป็นประเทศก้าวหน้านะ
อืม
อังกฤษอะ อ้าว
อืม จริงๆแล้วฟังแล้วตกใจจริงๆเป็นนาซีเยอรมันนะครับเอ่อ
โอ้ เยอรมัน
ถึงเขาจะทำสิ่งไม่ดีก็ตาม แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่
นะครับ
เขาทำเพื่อประชาชนเขาก็คือเขาออกกฎหมายควบคุมบุหรี่นะครับ เขาคงพบว่ามีผลร้ายจากบุหรี่เนี่ยแหละนะครับ
อ๋อเป็นประเทศแรก ๆ ของโลกเลยเนาะ
ใช่ครับเออ ตอนนี้อาจจะมีบ้างแต่ที่ชัดจากประวัติศาสตร์นะครับ ก็เขาพบว่าเนี่ยทางเยอรมัน แต่ว่ากว่าที่ประเทศอื่นๆนะจะออกกฎหมายต้านแล้วก็พยายามบอกประชาชนว่าอันตรายก็นู่นปาไปยุค ห้าสิบ หกสิบ เป็น สิบ ปีให้หลังเลยหลังจากสงครามนะครับ
ครับ
อืม เป็นเพราะความจริงมันปิดไม่อยู่หรอก คนป่วยมากขึ้นเรื่อยๆอะนะครับ
อืม
เออ แต่ก็อย่างที่บอกคือทางบริษัทบุหรี่เองอะไรก็พยายามล็อบบี้หลายๆอย่างจนมันดีเลย์ไปเยอะ อย่างอเมริกาเนี่ย หกสิบ กว่าๆเลยนะกว่าที่จะออกกฎนู่นนี่อะนะครับ
ใช่แล้วก็รณรงค์กันมา
อืม
โอ้โฮ ตั้งแต่ผมเด็ก ๆ อะนะตั้งแต่
ครับ
ตั้งแต่ปีแบบ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ เป็นต้นมา
ครับ
แต่ก็เพิ่งจะมาเนี่ยนะ มีประสิทธิผลเนี่ยสักประมาณ ยี่สิบ ปีหลังมานี้เนาะ
ครับ
ประมาณ ยี่สิบ ปีหลังเพราะผมจำได้เลย
อืม
เอา สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยผมไปเมืองจีนน่ะ
อืม
ยังสูบบุหรี่ในลิฟต์กันอยู่เลย
อืม
เข้าไปในลิฟต์แล้วแบบ เฮ้ย นี่คืออะไรวะ <chuckles> ขนาดเราสูบบุหรี่นะ เรายังงงเลยอะ
<laughs>
โอ้โฮ เข้าในลิฟต์ปุ๊บเขาจุดบุหรี่ดูดแบบไม่ ไม่แคร์ไม่สนใจเลย แต่พักหลังก็เริ่มดีขึ้นแล้วที่เมืองจีนอะนะครับ
อืม ครับ อืม
มาที่เรื่องของพิษภัยของบุหรี่บ้าง เราก็เกริ่นกันเอาไว้แล้วว่า มันมีมากมายหลายอย่าง มีสารพิษเยอะแยะมากมาย
ครับ
ให้พี่หมอช่วยสาธยายหน่อยครับ
อืม จากข้อมูลขององค์การอาหารและยาสหรัฐนะครับ
ครับ
คือเขาพยายามจะบอกเลยว่าในมวนบุหรี่มวนหนึ่งอะนะครับ แน่นอนว่าแต่ละบริษัทจะแตกต่างกันไปบ้างนะครับ
ครับ
แต่โดยหลักๆเนี่ย เอายกตัวอย่างเอาตั้งแต่หัวจรดเท้าของบุหรี่มวนหนึ่งนะฮะไอ้ไอ้สีเหลืองตรงที่มันเป็นไส้กรอง
ครับ ก้นกรอง
แล้วก็ตรงสีขาวส่วนที่เป็นใบยาสูบใช่ไหมฮะ
อา
แค่ก้นกรองเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาจะทำเป็นตัวไส้กรองอะใช่ไหมครับ
อืม ๆ
เขาเคลมว่ามันจะช่วยเหมือนกับกรองสิ่งไม่ดีทั้งหลาย
อา
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการอัตราการกรองมันน้อยมากนะครับ
ครับ
แต่ว่าเขาพบว่าเผลอๆมันจะทำให้คนสูบสูบหนักขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าพยายามจะสูดควันให้มันมากขึ้น
อ๋อ
บุหรี่ก็หมดเร็วขึ้นอีก <chuckles> จริงๆมันไม่ได้ช่วย
อ๋อ เหมือนมัน มันมีอะไรมากั้น มันก็เลยรู้สึกว่า
กั้น
ดูดแล้วมันไม่เข้าปอดสักทีเว้ย
อืม
ก็ใช้แรง
สูดเข้าไปเยอะเออท้ายที่สุดจะได้มากกว่าที่จะไม่มีไส้กรองด้วยซ้ำนะครับเออ
ดูดแรงขึ้น โอ้โฮอ๋อ
เป็นไปได้สูงมากนะครับที่เขาเคลมไว้นะเนี่ย
ครับ
นอกจากนั้นยังมีพวกรูพยายามจะเจาะรูเล็กๆที่มองไม่เห็นนะครับ แต่ตรงนั้นอีกเหมือนกันมันก็แทบไม่ช่วย คือเขาเคลมว่าการที่เจาะรูทำให้อากาศดีๆเข้าไป
อืม
สุดท้ายเวลาจับ อ่า มันต้องมีส่วนที่จับ ไอ้ส่วนที่จับนั่นแหละเป็นส่วนที่เป็นรูพอดีอีกนะครับอากาศก็แทบไม่เข้าหรอกนะ
อ๋อ
สุดท้ายมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก ไอ้ที่ไส้กรองอะไรเอ่ยในความในทางปฏิบัตินะครับ
อืม ครับ
เออ คราวนี้มาสู่ตัวสีขาวในตรงใบยาสูบ
อืม
ตรงนั้นไม่ใช่กระดาษเฉยๆนะไอ้สีขาวๆ เขาพบกระดาษเนี่ยเขาจะเคลือบด้วยสารอะไรหลายๆอย่างอีกนะครับ เพื่อช่วยในการเผาไหม้เอ่ยหลายๆอย่างนะครับ ทำให้บุหรี่จะเผาไหม้
เออ อ๋อ ได้หมดเร็ว
เออ ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละ <chuckles> เออไม่ใช่กระดาษเปล่าๆนะครับเออ
จะได้หมดมวนเร็วๆจะได้ดูดมวน สองต่อ เฮ้ย เราก็คิดว่ามันเป็นกระดาษแบบ
<chuckles>
เนาะ
อืม
สั่งมาตามทั่วไปแต่จริง
มันเคลือบ
ๆมันมีทริกของมันอีก
มันมีพิเศษในกระดาษแผ่นนั้นน่ะนะครับ แผ่นเล็กๆอันนั้นน่ะ
อืม
ส่วนไส้ในอีกนะครับ มันไม่ใช่แค่ใบยาสูบเฉยๆนะครับ
เออที่อย่างที่ผมพูดตั้งแต่ต้นรายการ
อืม ครับ
เราก็คิดว่ามันแค่ตากแห้ง อบมา แล้วก็มามวนเลย
อืม ครับ
จริง ๆ มันยังไงครับ?
มีหลายบริษัทเลยเขาจะผสมน้ำตาลนะครับ
น้ำตาล
งงไหมครับน้ำตาลผสมทำไมในบุหรี่ <chuckles>
เออ มันไม่น่าเกี่ยวนะ
อืม แต่จริงๆแล้วเนี่ยสมองเราชอบน้ำตาล มนุษย์เรานะครับ สิ่งมีชีวิตอย่างมนุษย์เราชอบน้ำตาล
ของหวานนะ
ไอ้เนี่ยแหละ แต่ว่าน้ำตาลเองเนี่ยเวลาเข้าสมองมันรู้สึกดีนะครับ อันนี้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าไอ้การเผาไหม้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แย่มากนะ น้ำตาลกินเข้าไปมันไม่ก่อมะเร็งนะฮะ แต่ว่าถ้าน้ำตาลไปเผาแล้วสูบเนี่ยมีสารก่อมะเร็งนะครับ
เออ ผมเชื่อว่าใครค
อืม
ทำกับข้าวแล้วเคยใส่น้ำตาล แล้วมีน้ำตาลไหม้
อืม
เหม็นมาก
อืม
เหม็นแล้วมันแบบติดทนนานด้วยนะ มันเป็นความไหม้แบบ มากกว่า มากกว่าทำอาหารไหม้อะ เพราะว่าน้ำตาลไหม้นี่
อืม
อื้อฮือ มัน มันซึมลึกเลย
ใช่ ถ้าไปเผาแล้วสูดตรง ๆ อะนะครับ มันมีสารก่อมะเร็งเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้สารก่อมะเร็งหนึ่งในนั้นคือไอ้น้ำตาลเผานี่แหละที่สูดเข้าไปนะครับ
ครับ ครับ อืม
คือไอ้ใส่น้ำตาลเพื่อให้คนสูบได้รู้สึกดีนั่นแหละนะครับมันเป็นทริกของบริษัทไอ้บุหรี่เนี่ยแหละนะครับ
อืม ครับ
นอกจากนั้นอาจจะผสมพวกสารแอมโมเนียเอยนะครับ แอมโมเนียผสมทำไม
อืม
ก็เพื่อให้สารนิโคตินที่อยู่ในธรรมชาติอยู่ในใบยาสูบเนี่ยเข้าสมองได้มากขึ้น
อื้อฮือ
เพราะนิโคตินเป็นสารที่ทำให้ติดนะครับ
นี่เขาซัดกันทุกทางเพื่อให้เราติดที่สุดใช่ไหม?
เออ เพื่อให้ติดที่สุด ใช่ครับ นี่คือทริกของบริษัทบุหรี่นะครับ เอ่อ ตรงเนี้ยที่องค์การอาหารและยาเปิดเผยมาของสหรัฐนะครับอืม
ครับ และที่เขาบอกว่ามันมีสารหนูเนี่ย
อืม
อันนี้เนี่ยคือก็อยู่ในกระบวนการนี้เหมือนกันถูกไหมครับ?
ใช่ก็คืออย่าลืมว่าตอนปลูกนะครับ ไล่ตั้งแต่ตอนกระบวนการปลูกเลยแน่นอนก็ต้องมีทั้งยาฆ่าแมลงอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ <chuckles>
อืมอืม อืม ๆใช่
เออ ตรงนี้อีก
โอ้โฮ แล้วระดับเนี้ย
อืม
ระดับสามารถจะใส่แอมโมเนีย ใส่อะไรเพื่อล่อลวงให้เราติด
ครับ
เขาคงไม่ทำออร์แกนิกหรอก <chuckles> ถูกไหม
<laughs>
ถ้าเขามาเบอร์นี้แล้วเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยแคร์เรื่องสารพิษ
อืม
เพราะมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ เออ
ดังนั้นเนี่ยไอ้สารพิษเหล่านี้เนี่ยมันก็นะ อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ใช่แบบแค่มวน เอากระดาษมวนพาซื่อ
อืม
มันก็มีสารเคมีอยู่ในทุกกระบวนการ
ใช่
ในทุกส่วนของมัน
โอ้มีตัวหนึ่ง มีอันหนึ่งเด็ด ๆ ยังใส่
ยังไงครับ?
ยา จริง ๆ มันเป็นยาเนี่ย ยาขยายหลอดลมนะครับ
ยาขยายหลอดลม
เออเป็นยาขยายลม ส ผสมเข้าไปอีกนะครับ มีบางบริษัทนะครับ
เออ
ตรงนี้เพื่ออะไร พอหลอดลมขยายเกิดอะไรขึ้น ควันมันเข้าไปมากขึ้นนะ
ก็รับโอ้โฮ
โอ้ รับไปเต็ม ๆ เลย
ก็รับสารพิษไปเยอะขึ้นไปอีก
<chuckles> ใช่ เออ ยิ่งเข้าง่ายขึ้นอีก
โอ้โฮ โคตรแสบเลย
อืม ใช่ เพราะฉะนั้น <chuckles> คนสูบต้องคิดดี
<chuckles> เนาะฟังแล้วเรารู้สึกมันแสบมากนะ
ๆ นะ เราเป็นเหยื่อของเนี่ยบริษัทบุหรี่แค่ไหนนะครับ
อา ถ้าอย่างงี้ อันนี้ผมมองแบบ tricky ถ้าผมไม่สูบบุหรี่ ผมสูบแบบยาเส้นน่ะ
อืม อืมๆ
ยาเส้นที่แบบ เฮ้ย มัน มันดูพันมวนกันบ้าน ๆเฮ้ยอย่างงี้มันจะอันตรายน้อยลงไหมครับ?
ครับ จริง ๆ เอาง่าย ๆ ไม่ว่าสารอะไรเผาไหม้แล้วสูดเข้าไปมันไม่ดีทั้งนั้นแหละนะครับ
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันก่ออันตรายร่างกายแน่นอน
อืม
แม้แม้แต่ใบไม้ธรรมดาเราเผาแล้วสูดเข้าไปก็อันตรายอยู่ดีนะครับ
อ๋อถึงแม้ว่าจะไม่ผสม
แต่แน่นอนว่า ใช่ แต่ว่าพอบุหรี่ปุ๊บมันก็ยิ่งหนักข้อกว่าเก่าอีกนะครับอืม
อืม ครับ ก็แสดงว่าไม่ว่าจะมาในฟอร์มไหน
<chuckles>
รูปแบบไหนเนี่ย อันตรายทั้งนั้น
ถูกต้องครับ
แล้วอย่างงี้ล่ะ
อืม
ซิการ์ ซิการ์
เออ ซิการ์
ซิการ์เนี่ยนะ มัน ใครเคยสูบนะ อย่างผมก็เคยลองนะ ซิการ์เนี่ย มันจะแน่นมาก
อืม
เวลาเราสูบเนี่ย เราจะไม่ค่อยสูดเข้าปอด เราจะ <tsk> นิดหนึ่งแล้วเรา เหมือนลักษณะอมมากกว่า
อืม เหมือนอม
อมเพื่อได้กลิ่นหอมนะ บางคนก็บอกว่า อื้อฮือ เขาอบมาหลายปี ควันเทียน ควันอะไรกัน อันนี้ก็แล้วแต่สูตรเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็พ่นออกไป
อืม
คุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย ก็มันไม่เข้าปอดนี่
อืม
เฮ้ย อย่างเนี้ย แล้วมัน มันก็น่าจะมีความปลอดภัย
อืม แล้วดูองค์ประกอบมัน
มากกว่าหรือเปล่า?
มันจะผสมน้อยกว่าด้วย มันเพียวกว่าใช่ไหมครับ ดูภาพที่เห็นนะครับ
ใช่ ใช่ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยเวลาเราสูบนะมันจะซืดเข้าปอด
อืม อืม
ผ่าน ผ่านระบบหายใจแล้วออกมา
ครับ อืม
แต่ ซิการ์ไม่ได้ผ่านเท่าไร ผ่านก็ผ่านนิดเดียว อย่างงี้มันก็น่าจะปลอดภัยมากกว่าหรือเปล่า?
จริง ๆ คนทั่วไปคิดแบบนั้นนะครับแต่ว่ามีหลักฐานชี้ชัดว่า
ครับ
แม้แต่การอมเนี่ย ไอ้สารก่อมะเร็งก็อยู่ในทางเดินอาหารตั้งแต่ปากลงมาถึงหลอด หลอดอาหาร กระเพาะ เพราะฉะนั้นเขาจะพบว่าจะก่อมะเร็งเกี่ยวกับช่องปากมากเป็นพิเศษนะครับ
อ๋อ อื
อืมแน่นอนว่าบุหรี่ธรรมดาก็ก่อนะครับแต่ตัวนี้จะมากยิ่งกว่านะ
ม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เสียกันคนละทาง มันไม่ใช่ว่าดีกว่านะครับ <chuckles>
เออ เพราะเวลาอม อมควัน คุณก็จะค้างมันไว้ตรงนี้นาน
อืม
ใช่ไหม ก็เท่ากับว่ามันก็ก่อมะเร็งที่ปากเยอะแต่ถ้าสูบเข้าไปมันก็เข้าไปในระบบอื่นด้วย
อืม
ในปากก็โดนด้วยเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ นอกจากนั้นสารนิโคตินเขาพบว่าในซิการ์มวนหนึ่งมากพอ ๆ กับบุหรี่ทั้งซองเลยนะครับ
อื้อฮือ
<chuckles>
ดูดซิการ์มวนหนึ่งเหมือนดูดบุหรี่ทั้งซอง
ใช่ครับ
ลักษณะใกล้เคียงแบบนั้น
ประมาณนั้นแหละครับ
โอ้โฮ
อืม
ก็แสดงว่านี่ นี่พยายามเลี่ยงบาลีไปเรื่อย ๆ นะ ยาเส้น ซิการ์ ก็ไม่ดีทั้งคู่
อืมเออ
อา แล้วแล้ว อา ๆ ค่อย ๆ เลี่ยงมาอีก เดี๋ยวนี้มีบุหรี่แบบใหม่
อืม
หรือแม้กระทั่งบุหรี่ไฟฟ้า ขอแตะไปสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน
อืม
อ่า เน้นเรื่องผลวิจัยนะ เพราะว่าคนก็ยังถกเถียงว่าบุหรี่ไฟฟ้าช่วยได้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาอย่างเนี้ยพี่หมอเล็กมองว่ายังไงครับ?
จริง ๆ องค์การอาหารและยาสหรัฐยังไม่ได้บอกเลยนะครับว่า บุหรี่ไฟฟ้าสามารถทดแทนเป็นยาสำหรับ อ่า แก้บุหรี่ ติดบุหรี่ได้ ยัง ยัง ยังไม่มีอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ผลวิจัยหลาย ๆ อย่างที่เผยขึ้นมา เริ่มพบอันตรายของบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้นเรื่อย ๆ อะครับ
อืม
ก็จริง ๆ ถ้าย้อนกลับไปอย่างที่เราคุยกันตอนต้นน่ะ อ ถ้าอะไรที่มาใหม่ ๆ เราจะไม่ทราบ แล้วมันอันตราย
เหมือนบุหรี่นี่ก็เช่นกันใช่ไหม?
ใช่ครับตรงเนี้ยเลยอยากจะให้ติงนิดหนึ่งว่า
อืม
อะไรก็ตามที่เป็นของใหม่ เอาตรง ๆ เราก็เหมือนหนูทดลองแหละนะครับ
ครับ
ผลอาจจะไม่เห็นใน ห้า ปี หก ปี อาจจะเห็นอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ แต่แน่นอนว่าตอนนี้เริ่มมีหลักฐานออกมาบ้างนะครับ ที่ข่าวก็ออกมาว่ามีอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้านู่นนี่นะ แม้จะไม่มากก็ตามนะครับ แต่มันค่อย ๆ มากขึ้นเรื่อย ๆก็เพราะมันเป็นของใหม่นะครับ
อืม อืม
ตรงนี้เลยอยากจะให้ระวังอันตรายนี้นิดหนึ่งคือเราเป็นหนูทดลองนั่นแหละนะครับ
ครับ ครับ
อืม
คือไอ้ผลดีเนี่ยเราก็ต้องยอมรับนะมันไม่มีแน่ ๆ
อืม
ไม่ใช่ว่าสูบไปปุ๊บบุหรี่ไฟฟ้าแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น
ครับ
แต่ในทางกลับกันไอ้ผลร้ายเนี่ยการทดลองหรือผลวิจัยก็เริ่มออกมาเรื่อยๆ
อืม อืม
ดังนั้นเราก็ไม่สามารถจะการันตี confirm มันได้ว่ามันปลอดภัย
แต่เสริมนี้นิดหนึ่งครับ ตรงมีผลเสียแน่นอนของบุหรี่ไฟฟ้าที่ผมยืนยันได้เลยครับว่า
ครับ
อันนี้เนี่ยที่เป็นผลเสียกับสังคม คือมีเยาวชนหันมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเยอะมากขึ้นเรื่อย ๆ นะครับ
อืม ๆ
ไม่ว่าจะในประเทศหรือโดยเฉพาะต่างประเทศนี่เยอะมาก ๆเป็นปัญหาระดับชาติเลยครับ
ครับ ครับ
นะครับ ในอเมริกามีหลักล้านเลยนะครับที่วัยรุ่นน่ะ
ครับ
เด็ก ๆ มาสูบบุหรี่ไฟฟ้า เพราะคิดว่ามันปลอดภัย
ครับ
นะครับ แน่นอนว่ามันมีนิโคตินนะครับสุดท้ายมันก็ไม่ต่างกับติดบุหรี่
อืม
แล้วส่วนหนึ่งก็จะไปสูบบุหรี่จริงด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อืม มัน มันไม่ดีต่อสังคมในอนาคตนะครับ
ผมเคยเห็นเอกสารจาก อ่า กระทรวงสาธารณสุข หรือ สสส เนี่ยแหละของเมืองไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านออกมาบอกไว้แบบนี้ ท่านบอกว่า เรามักจะคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยช่วย ช่วยในการเลิกบุหรี่
อืม
ก็มีการทดลองกันมา แล้วก็ทำวิจัยกันมาดูสถิติเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าคนที่สูบบุหรี่ แล้วก็มาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเลิก ก็มีโอกาสเป็นไปได้
อืม
อันนี้ท่านก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อมูลที่ผิด แต่ว่าในทางกลับกัน
ครับ
คนที่เริ่มมาสูบบุหรี่จริง โดยเริ่มจากบุหรี่ไฟฟ้าเยอะกว่า
อืม ใช่ครับ
นะ เพราะเด็กเขาก็มองว่า เฮ้ย มันเข้าถึงง่าย พอเข้าถึงง่ายปุ๊บ เมื่อเราลองที่จะสูบอะไรสักแล้ว สักอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
มันจะไปง่ายอะ
ครับ
โดยเฉพาะมาสูบบุหรี่จริง
อืม คือในฐานะแพทย์คนหนึ่งครับที่ผมกังวลคือเยาวชนนี่แหละ
อืม ครับ
ไม่อยากให้เข้าไปแตะต้องเลยบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
หรือว่าบุหรี่จริงแน่นอนนะครับสิ่งเหล่าเนี้ยมันก่อผลเสียกับสังคมอะครับ
อืม ครับ ถูกต้องครับ
ครับ อืม
เอาเรามาพูดถึงเรื่องอะไรที่มันทดแทนกันบ้าง เมื่อกี้เราอ่ะพูดเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไปแล้ว มันก็ไม่เชิงทดแทนหรอกเนอะ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นทางเลี่ยงอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเห็นมันมีอะไรนะ หมากฝรั่ง
อืม
ลูกอมอะไรนิโคตินอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนี้นี่มันคือยังไงฮะ
ครับ อืม จริง ๆ มันถือเป็นยารักษารูปแบบหนึ่งนะครับ ถ้าถามว่ายารักษาคนติดบุหรี่คืออะไร ก็คือนิโคตินทดแทนนะครับ
ครับ
ซึ่งทางการแพทย์เขาใช้อยู่นะครับ อาจจะเป็นในรูปแผ่นแปะมันมีหลายรูปแบบแผ่นแปะด้วย
เออ เออมันมีแผ่นแปะ
มี ส สเปรย์พ่นจมูกก็มีนะครับ มันมีหลายรูปแบบนะครับ ตรงเนี้ยใช้ทดแทนหรือเป็นหมากฝรั่งก็ได้นะครับ ก็คือเป็นนิ นิโคตินที่อยู่ในรูปแบบต่าง ๆ แค่นั้นเองนะครับ
ซึ่ง ซึ่งมันเป็นนิโคตินเพียว
ใช่เหตุผล
จะไม่มีสารพิษอื่นเลย
เพราะว่าเราติดนิโคตินน่ะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้นี้ทดแทน
อ่า
แต่ว่าก็จะค่อย ๆ ลดขนาดของมันเรื่อย ๆ นะครับ จนกระทั่งเลิกได้ในที่สุดนะครับ
อืม
อืม เป็นนิโคตินทดแทนนั่นเอง
ครับ
นะครับ อืม
ในอนาคตเนี่ย เรื่องเกี่ยวกับทำให้เลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้นหรืออะไรเนี่ย
ครับ
มันพอจะมีทางไหมครับ เพราะว่า
อืม
คนก็นะ อย่างผมเนี่ยเลิกบุหรี่ได้แล้วเนี่ย
ครับ
คนบอกว่าเลิกง่าย ไม่จริงนะครับ ผมกล้าพูดเลยเลิกยากมาก
อืม อืม
ถึงแม้ว่าตัวเองจะเลิกมาได้แล้วก็ตามนะ
ครับ
มันมีไหมคนที่เขาพยายามที่จะแบบ ทำให้การเลิกบุหรี่มันง่ายกว่าเดิมอย่างเงี้ย
อืม มีงานวิจัยนะครับ พัฒนายาที่ช่วยเลิกบุหรี่เนี่ยแหละนะครับ ก็คือ อ่า พยายามที่จะหายาที่ลดการติดบุหรี่นั่นแหละนะครับ
เหมือนให้กินแทนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ ก็ ป ปัจจุบันเริ่มมีออกมาบ้างแล้วนะครับ ที่เป็นยาที่ไว้กินเพื่อ อ่า เลิกบุหรี่อะนะครับ
ครับ
แต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับ แน่ ผมคิดเองแหละนะครับว่า ไม่ว่ายาอะไรก็ตามนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวคนคนนั้นแหละนะครับยาจะดีวิเศษแค่ไหนนะ
อืม
ถ้าคนคนนั้นไม่คิดจะเลิก มันก็ไม่มีประโยชน์
อืม
งั้นสำคัญที่สุดคือจิตใจคนนั้นแหละนะครับ คือยาที่ดีที่สุดนะครับกล้ายืนยันได้เลย <chuckles> ใช่ครับอืม
ใช่ คือความตั้งใจจริงนะ มีเพื่อนผมเพื่อนสนิทผมเหมือนกันเนี่ย
ครับ
พยายามจะเลิกมาเป็นสิบครั้งแล้ว แต่ก็ไม่เลิกสักทีแต่บางคนก็บอก
อืม ครับ
เฮ้ย จะเลิกเลย ก็พูดทีเดียวเลิกได้เลย ก็มีเหมือนกัน
อืม ผมเสริมนี้ทิ้งท้ายนี้นิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ
บุหรี่เนี่ยที่ตอนต้นคุณเอกเล่าให้ฟังเผยนิดนึงว่าลองสูบนิดหน่อยคิดว่าจะเอาอยู่คิดว่าจะไม่ติด
อืม
อย่าไปคิดอย่างนั้นเด็ดขาดนะครับ
ใช่
เพราะว่าบุหรี่นิโคตินเนี่ยเป็นสารเสพติดที่แรงอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับ
ครับ
คือยาเสพติดแรงๆ เช่นเฮโรอีนเนี่ยเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมแรงมากนะ
อืม
ไอ้พวกเนี้ยเสพนิดเดียวติดเลยนะครับ
อา เข้าเส้นทีเนาะ
บุหรี่
อืม
ใช่ครับ บุหรี่ก็เป็นรองแค่กลุ่มเหล่านั้นเองนะครับ เป็นอันดับต้นๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบางทีแค่ไม่กี่มวนติดได้เลยนะครับ อย่าริอ่านไปลองเลยแม้แต่มวนเดียวดีกว่าครับ
ใช่ครับ นะ ซึ่งผมก็ขอพูดทิ้งท้ายแล้วกันในฐานะคนเคยสูบบุหรี่มาแล้ว เป็นสิทธิ์ท่านนะ ที่ท่านจะเลือกที่จะสูบหรือว่าเลือกที่จะเลิกมันอะไรอย่างเนี้ย แต่ว่ามันก็พูดได้เลยว่ามันทำให้เราเป็นอิสระมากขึ้นจริงๆ
อืม
อิสระในเรื่องพฤติกรรม อิสระในเรื่องการเงินนะ เพราะเดี๋ยวนี้บุหรี่ซองเท่าไหร่ละ ร้อยกว่าบาท
อืม
นะ สมัยผมเนี่ยซองละหกสิบก็เปลืองแล้วนะ แต่ก่อนเราสูบกันเดี๋ยวนี้ก็ซองละร้อยกว่าบาทก็แพงขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
เราเลือกได้ แต่อย่างที่บอกเราไม่บังคับข่มขืนใจกันหรอก
อืม
อยากเลิกหรือไม่อยากเลิกเป็นสิทธิ์ของเรา เรารู้ว่าอะไรดีต่อตัวเราเนาะ
ครับ
ครับ เอาละฮะ วันนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยเท่านี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ฟังถ้าเกิดมีคำถามนะฮะ
ครับ
หรือว่ามีอะไรอยากจะฝากเอาไว้แนะนำติชมรายการเนี่ยก็ฝากเอาไว้ได้ที่เพจของ Salmon Podcast หรือว่าทางภาพดีทวีสุขนะครับ ก็มีทยอยส่งคำถามมาบ้างเหมือนกันนะ เดี๋ยวก็ให้พี่หมอเล็กช่วยอ่าน แล้วก็ให้ทีมงานเราตอบไปทางออนไลน์แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โรคภัยใคร่รู้
โรคภัยใครรู้